เราเราไอเนี่ยอะไร แปลงแรกนี่อะไร แปลงแปลงแรกนี่กะเพราอ่ะ
ไม่ได้เขาขายตู
ผักอีตู
ติดต่อขายตูเด้อเด้อ
เราเนาะด้าน
ตัดแล้ว
เขาผักผักอีตูผู้ใดบอกว่าเขาเขาจะเอาอยู่ไอ้นี่ด้านด้านด้านหลังเป็นพริกบ่ด้านหลังบ่นะ
อันนั้นเป็นพริก
อืมอันนี้มะเขือ อันนี้อันนี้กระเทียมกระเทียมล้อมรอบด้วยผักผักชีสำหรับแปลงนี้ผักชีอย่างเดียว อันนี้กระเทียมผักชี นี่พริก พริกงามงามนี่หอม หอมหัวหอมแบ่งผักอีตูหลายผักผักอีตูหลาย นี่หอม โอ้น้ำคือบกหลายแต่ว่า
บกแล้วรถทุกมือเนาะ
น้ำมันบกเองบ่
เออก็รดน้ำแต่ละมือเลยก็ได้
อืม
เออปลูก